โอ้ยมันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ ทำไมวันนี้มันน่าเบื่ออย่างนี้นี่นะ ฉันนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน ฉันโดนขังที่นี่มาตั้งนานแล้วนะ ไปไหนก็ไม่ได้เลย ฉันไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอะ แต่ลุกขึ้นก่อนดีกว่า ว่าแต่วันนี้ฉันจะหาอะไรทำใหม่ๆดีนะ อยู่ขังอยู่แต่ในปราสาทที่นี่น่าเบื่อชะมัดเลย เอ๊ะแต่เดินไปทางห้องนึงดีกว่า เนี่ยดูสิ ฉันอยู่แต่กับเจ้า เครื่องชามถ้วยชามเทียนต่างๆ แถมยังพูดได้ด้วยเนี่ย สวัสดีจ้าคนสวยเบลล่า อยู่เล่นกับพวกเราก่อนก็ได้นะ โอ๊ยไม่เอาอ่ะ ฉันไม่เล่นกับพวกเธอ เอ้ยวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีเลยอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะ ว่าแต่ตรงนั้นมันคืออะไรนะ มันเป็นห้องที่เจ้าชายอสูรเนี่ย บอกฉันว่าห้ามเข้าไป เอ๊ะ แต่วันนี้ฉันเบื่อนี่นา ฉันก็ขอเข้าไปดูนิดนึง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นั่นอะไรน่ะ โห ดูสิ นี่มันคือดอกกุหลาบนี่นา แถมเก็บอยู่อย่างดีเลยอะ เก็บอยู่ในถ้วยโหลข้างในเนี่ยเป็นโหลแก้ว โอ้ยสวยชะมัดเลย ฉันไม่เคยเห็นกุหลาบที่มันหน้าตาสวยสดงดงามขนาดนี้เลยนะ ทำไมต้องเก็บมาขนาดนี้นะ นี่เธอทำอะไรของเธอน่ะ ฮะ ทำอะไรน่ะ ฉันตกใจหมดเลยน่ะ เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ฉันบอกเธอแล้วไงว่าห้ามมาที่นี่ คือว่าฉันเบื่อนี่นะ เบื่อแล้วยังไงล่ะ เบื่อแล้วแปลว่ามาได้หรือไง ฉันบอกว่าที่นี่ห้ามเข้า เป็นเขตหวงห้ามของฉัน เธอไม่รู้หรอกว่าของที่เนี่ยมันสำคัญกับชีวิตฉันขนาดไหน ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปจากปราสาทแห่งนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลับมานะ โอ๊ย ทำไมต้องไล่ตลอดเปิดเปิงขนาดนี้ด้วย ได้ฉันจะไม่กลับมาแล้ว ฉันอยากไปจะแย่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย ท่านอสูร พวกเราคิดว่าท่านเนี่ยดูจะพูดจาแข็งไปนิดนึงนะ เบลอาจจะตกใจได้นะ ท่านอาจจะต้องไปตามเจ้าหญิงเบลมากลับมาก็ได้นะ ทำไมถึงต้องตามด้วยล่ะ ดูสิฉันบอกว่าตรงเนี้ยห้ามเข้า รู้ไหมว่าดอกไม้ดอกกุหลาบอันเนี้ย เป็นดอกกุหลาบที่มันมีคุณค่ากับฉันมากขนาดไหน เอจะว่าไปฉันก็พูดจาแรงไปนิดนึงอะ ไม่รู้ว่าเบลจะเป็นไงบ้างนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ โห เบลกำลังโดนหมาป่าล้อมรุมกัดงั้นเหรอ ไม่ได้แล้วสิ ฉันต้องรีบไปช่วยเบลแล้ว เบล เบล ฉันมานี่แล้ว ฉันมาช่วยแล้วนะ เธอไม่เป็นไรแล้วนะ เจ้าหมาป่าบ้า ออกไปเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยนะ หมาป่ามันจะกินฉัน นี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่แน่ ไอ้เจ้าหมาป่าออกไปนะ อย่ากัดเจ้าอสูรนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย ออกไป เฮ้ย มันวิ่งไปแล้ว โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อยอ่ะ เฮ้ย นายอสูรนายไม่เป็นอะไรใช่ไหมอะฉันกังวลแทบแย่น่ะนี่นายออกมาช่วยฉันเลยเหรอ คือว่าฉันก็คิดว่าฉันพูดแรงกับเธอไปน่ะก็เลยคิดว่าจะออกมาตามเธอแล้วเห็นเธอถูกหมาป่ารุมล้อมอยู่จะให้ฉันอยู่นิ่งๆได้ยังไงล่ะ เฮ้ยดูสิดูสองคนนั้นสิท่าทางจะมีแวว in love กันนะนั่นน่ะ ใช้ได้เลย